ยินเลย หรือว่าหนูน้องยังไม่ได้พูด อ๋อปิดบลูทูธก่อนใช่ไหม ยังไม่ได้ยินเลยจ้ะ
ฮัลโหลได้ยินออยยัง
โอเคได้ยินแล้วจ้ะ
โอเคหน้าดีขึ้น
อ๋อโอเคมีฟิลเตอร์แล้วดีขึ้น
ออยอยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะจ๊ะแล้วนี่ว่างพอดีเหรอกดเล่นอินสตาแกรม
ใช่ค่ะว่างพอดีเลยก็คือกินข้าวไปแล้วก็เห็นแบบพี่ก๊อตไลฟ์พอดีเลยก็เลยเข้ามาดู
อ๋อ โอเค ได้เลย
ได้
ก็ ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละ <laughs> มาทักทายทุกคน
ใช่จะมา งานพี่ก๊อตค่ะแล้วก็แบบช่วงนี้ก็คือดูแบบคลิปแล้วก็หัดนั่งสมาธิตามแบบพี่ก๊อตอยู่ก็
โอ้ ดี
ดีขึ้น
ดีดีครับดีครับเป็นอะไรที่พี่ชอบมากเลยนะเวลาที่ใครคุยกับพี่แล้วคุยเรื่องที่
เหรอเดี๋ยวให้ลองกดโอเคบ๊ายบายค่ะ
ได้จ้าขอบคุณครับ มาอีก3คนสุดท้ายก่อนที่จะไปแล้ว สวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ <laughs> ฝากเขาให้
ทำไมไม่ให้ โอ๊ยเดี๋ยวหาขึ้นก่อนหาขึ้น
นี่โอเคแล้วชัดแล้ว
แป๊บนึง จริงเหรอชัดปะ
ชัดชัดมากชัดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วพี่
แล้วหัวใจชัดหรือเปล่า
<laughs> ชัดที่สุดเลยจ้า
อย่าทำแบบนี้กับพี่ ทำไมไม่ให้แฟนคลับคุยทักพี่มาทำไมเดี๋ยวเขาบอกว่าพี่มาขโมยความรักเขาหรอก
อ๋อ ยกเว้นพี่เป็นข้อยกเว้นพี่เป็นข้อยกเว้น
พี่เป็นใครถึงยกเว้นพูดดังๆให้แฟนคลับได้ยินดิ
อืม <laughs> พี่เป็นน้ำพิง
พี่ไม่ใช่น้ำพิงพี่คือน้ำพอง
<laughs> โอเคโอเคได้
พี่คือน้ำพอง
ผมว่าสัญญาณพี่ไม่ดีจริงๆด้วยแหละ
อะไรวะ นี่เขาเรียกว่านี่เป็นตัวเรียกว่านี่ เดินออกมาหน้าบ้านแล้วนะ
อือหือ
โอ๊ยอะไรวะทำไมวะ ดีแค่ไหมดีขึ้นไหม
ชัดแล้ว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 
ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน
ดีขึ้นครับดีขึ้น
อยู่หน้าบ้าน
อืมงั้นต้องรีบคุยเดี๋ยวยุงกัด
ไม่กลัวต่อให้ยุงหามไปพี่ก็ไม่กลัว
<laughs>
คิดถึงนะคะ
ได้พี่
แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ต้องขอโทษหลายๆหลายๆรายการที่ติดต่อให้พี่ไป
จ้ะ
เซอร์ไพรส์ก๊อต
อืม
อยากไปแต่ไปไม่ได้ ใจตรงกันนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ เออรู้เรื่องนะ
โอเค
รักนะเอาใหม่ค้างที่ต้องค้างได้ค้างมันหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับ
กี้หน่อยแคปทุกคนแคปให้หน่อย ก๊อต
อ่ะอ่ะอ่ะ
มือไปไหน แคป มุกมิกมุกมิกอยู่ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมแคปเองพี่
ขอบคุณนะครับ เอาน้องแคปนะ
Request ไปแล้วนะจ๊ะ น่าจะเงียบ เขาน่าจะออกไปแล้ว เป็นไปได้ งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนคนเนาะ โอเค โอเค อ่ะ เปลี่ยนนะ <coughs> หาก่อนหาก่อน ฝาก เอาแบบไวๆนะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่คิดว่าจะได้
สวัสดี อยู่ที่ทำงาน
หนูกำลังทำงานใช่
อ๋อ โอเคไอ้ยข้างหลังมันคืออะไรทำไมสวยจัง
เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ
อ๋อเคาน์เตอร์ไหนจ๊ะ
ค่ะ
เคาน์เตอร์ที่ไหนเอ่ย
ที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ
อ๋อ โอเค
พี่ก๊อตหนูขอรูปหนึ่ง
ได้อ่ะมา
ได้ค่ะค่ะ
ดู
ขอบคุณค่ะ
โอเค <laughs> งั้นพี่ไม่รบกวนเวลางานเดี๋ยวเปล่า
เออ แต่หนูก็ดูได้นะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยจ้า ขอบคุณมากครับ เนาะ thank you ขอบคุณครับ
เขินอะ
พี่หวังว่าเราเป็นนะ
อะไรนะคะ
พี่หวังว่าเราจะเอากดออกเป็น
เดี๋ยว หนูขอหาก่อนนะคะ
อ่า
กากบาทข้างบนเหรอคะ
พี่ว่าน่าจะใช่นะ
โอเคค่ะ
โอเค <laughs> อ่ะคนสุดท้ายก่อนไปแล้ว คนสุดท้ายก่อนไป <coughs> ปรึบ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  เรียกไปแล้วนะ ฮะน่าจะไม่อยู่แล้ว น่าจะไม่อยู่แล้วงั้นต้องเปลี่ยนคน งั้นต้อง น่าจะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ไม่ใครอ่ะ ใครอยู่ไหม ใครขอดูนะ ใคร
ใครอะลูก อะไร อ่ะลูกเรียกแล้ว
โอเคค่ะรอดูหนังอยู่นะคะ
จ้าขอบคุณครับ
ดีค่ะ
สบายครับ จบแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาทักทายผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับคิดถึงอยากให้ละครกลับมาออนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ถ่ายเมื่อไหร่ก็จะแจ้งอัปเดตเนาะ โอเค ไปละ เจอกันครับทุกคน bye bye ยังไงก็ติดตามกันผ่าน Instagram เนาะ สวัสดีครับ